ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาให้อาหารสุนัขแล้วค่ะ เจ้าแซนต้ากับบีเดย์เนี่ยบอกเลยว่าชอบมาก ๆ ค่ะ อาหารสุนัขพรีเมียม Dr.LuvCare นะคะ ตัวริต้าเองก็ชอบค่ะ เพราะว่าทานแล้วขนเขานุ่ม แล้วก็สวย แล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงค่ะ เอ้ยเรารักเขาอะนะคะ เราเลี้ยงเขาเหมือนลูก เราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ เพื่อนๆริต้าก็ถามนะคะว่าแบบให้แซนต้ากับบีเดย์ทานอะไรทำไมเขาแข็งแรงขนาดนี้ เวลาผ่านไปนานขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาค่ะ เขาก็แข็งแรงขนเขาก็สวยกว่าเดิมด้วยริต้าก็บอกเลยค่ะว่า อาหารสุนัข Dr. Luvcare นี้แหละค่ะแซนต้ากับบีเดย์ confirm ดูสุขภาพขนสิคะดีขึ้นเยอะเลย